สวัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับผมวันนี้นะครับผมผมจะมาบอกข่าวดีนะครับผมจากที่ผมทำ Shopee Social Partner นะครับผมวันนี้ผมได้รับตังค์แล้วนะครับผมเนี่ยยอดเงินก็จะประมาณนี้นะครับ ที่จริงอ่ะผมได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมแต่เพิ่งจะมาอัดคลิป ทำวันนี้นะครับผมวันนี้ก็เลยจะมาแชร์เทคนิคแชร์ประสบการณ์ว่าทำยังไงถึงได้อย่างนี้นะครับผมอ่าเผื่อเพื่อนๆเนี่ยคนไหนสนใจอยากจะลองทำอย่างเงี้ยก็ลองดูได้ครับผมเพราะว่ามันไม่ได้เสียตังค์ไม่ได้เสียอะไรเลยแค่เราโพสต์วันหนึ่ง เท่าที่ผมจำได้นะอาทิตย์หนึ่งอ่ะผมโพสต์อยู่ประมาณ สี่ห้า ครั้ง แต่บางโพสต์มันก็แบบปังอะไรอย่างเงี้ยบางโพสต์มันก็แบบเป็นสินค้าที่แบบคนชอบอะไรอย่างเงี้ยอ่าอย่างเช่นผมซื้ออันนี้มา อ่า ผมซื้อเจ้าตัวแก้วตัวนี้มาเพื่อนๆเห็นไหม มันเป็นแก้วที่เอาไว้ใส่ในรถใช่ไหมผมก็เห็นว่า ผม ไปเที่ยวแล้วอย่างเงี้ยปัญหาคือว่าผมไม่มีที่ใส่แก้วอันใหญ่ๆนะครับผมผมก็เลยไปหาเจ้าตัวเนี้ยมาแล้วก็เอาไปโพสต์แนะนำคนในกลุ่มนะครับผมอ่า ก็คือเหมือนเราได้บอกเพื่อนๆด้วยแล้วก็ได้ข้อดีจากการได้บอกต่อก็คือเขามาคลิกลิงก์ของเราแล้วก็ไปซื้อสินค้านะครับผม เนี่ยแล้วก็มันเป็นสิ่งที่จริงใจอ่ะคือเราใช้ดีจริงๆเราเลยอยากบอกต่ออ่าแล้วมันก็เลยมีความดีกลับมาหาเราเองถ้าเรา ถ้าเราซื้อเราใช้ดีจริงอ่าทำไมคนอื่นจะไม่อยากซื้อใช่ไหมล่ะเออถ้าเราซื้อแล้วใช้ดีจริงยังไงเราก็บอกเขาอะว่าแบบยังไงสีหน้าแววตาเราที่เราบอกไปหรือคำพูดที่เราพิมพ์ออกไปมันก็จะยืนยันให้เราเองว่าเราอะจริงใจนะบอกสิ่งดีๆไปนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วเพื่อนๆที่สนใจอยากจะสมัครอยากจะลองทำดูอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกนะครับผมว่าทำยังไง จะมี คลิปที่ผมทำไว้คลิปก่อนนะครับผมอ่าเป็นคลิปนี้นะครับ ใช่ครับผม เป็นคลิปสอนทุกอย่างเลยตั้งแต่เริ่มเลยนะครับผม ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ไปลองทำกันดูนะครับผมซึ่งที่ผมได้ค่าคอมเยอะขนาดนี้คือตอนแรกอ่ะไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้นะครับผมตอนแรกผมก็ดู ในที่ว่ามันที่ว่ามันสรุปยอดใช่ปะ อ่าเขาสรุปยอดให้มันก็ได้อยู่ประมาณ พันสามร้อย กว่าบาทเอง แล้วทีนี้พอวันที่ยี่สิบเจ็ดเขาโอนมาให้ หกพันแปดร้อย เออผมก็ตกใจมากเลยทำไมได้เยอะขนาดนี้ เออผมก็ไปคิดดูอีกทีก็เออมันเป็นช่วงแคมเปญครับผม ซึ่งทาง Shopee เนี่ยผมบอกเลย Shopee Social Partner นี่ดีตรงที่เขา support ดีได้เงินกี่บาทเขาก็จ่ายสมมติไอเดือนแรกอะผมได้หกสิบห้าบาทเขาก็ยังจ่ายผมเออแต่มันถอนไม่ได้มันต้องถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยไงก็เลยต้องรอเดือนนี้ไงครับผม ขั้นต่ำเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จ่ายหมดแล้วเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยทักไปในไลน์กลุ่มตอบไวมากครับผมแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยคอย support ดีมากเรื่องการเงินไม่ต้องห่วงเลยครับ แต่ข้อเสียของ Shopee Social Partner ก็คือมันจะได้ค่าคอมน้อยกว่า Influencer ครับผมแค่นี้เองข้อเสีย เราเพื่อนๆที่ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เป็น Influencer มีผู้ติดตามมากมายเป็นหมื่นคนอย่างเงี้ยเป็นหมื่นเป็นสองหมื่นตามกฎเกณฑ์ของเขาเราก็สมัครแบบนี้ธรรมดาปกติไปครับผม ก็ทำให้เราได้ค่าคอมไปด้วยแล้วก็ได้เงินไปด้วยนะครับผมไม่ได้ลงแรงไม่ได้ขาดทุนไม่ได้ใช้ เงินลงทุนอะไรเลยนะครับผมอ่าแล้วเพื่อนที่สนใจก็ลองไปดูคลิปผมคลิปนี้นะครับผม ก็ลองไปทำกันดูนะครับเทคนิคดีๆที่ผมบอกไปก็ประมาณนั้นนะครับผมก็คือเราซื้อของมาแล้วเราก็ ใช้เองใช้เองแล้วเราก็เอาไปบอกต่อในกลุ่มนะครับผมในกลุ่มที่เขาสนใจกลุ่มของสิ่งนั้น อย่างเช่นรถคันนี้ผมขับนิสสันมาร์ชนะครับผม อ่าผมก็ใช้ผมก็รู้ปัญหาของนิสสันมาร์ชผมก็ไปซื้อของมาอ่านี่ก็แก้ปัญหาให้คนที่ขับนิสสันมาร์ชได้นะครับผมแค่เราแก้ปัญหาให้เขาได้แล้วก็จะได้รายได้กลับมาครับผมอ่าอย่างอันนี้นะครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้แกะนะครับผมว่ามันคืออะไรอ่าให้ทาย มันก็คือจุกลินไวน์ครับผมอ่าทำไมผมซื้อมาเพราะว่า มันเป็นของที่แบบ ราคาไม่แพงไงครับเพื่อนๆแล้วมันเป็นกระแสแล้วเราซื้อมาแล้วเราก็สามารถใช้ได้ด้วยแล้วเราก็ไปรีวิวต่อได้ด้วยเห็นไหมครับผมมันมีแต่อะไรดีๆครับผมการรีวิวแล้วก็บอกสิ่งดีๆแต่เราต้องใช้เองแล้วเราต้องบอกเราต้องคิดว่ามันดีจริงๆนะถึงไปบอกต่อเขาอะ เทคนิคก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากลองทำก็ไปดูคลิปผมได้นะครับผมอ่าคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะมาบอกสิ่งดีๆไปอีกเรื่อยๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย